สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่1นะคะ วันนี้จะมาสังเกตการสอนที่โรงเรียนเทศบาลบูรพานะคะ สังเกตชั้นมัธยมศึกษาปีที่2วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี หัวข้อ การประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่นนะคะ ครูพี่เลี้ยงของเราก็คือคุณครูศิริชัยภูพวกค่ะ หรือครูตั้มนะคะ
ควรจะทำอย่างไรเพื่อที่ สามารถผลิตนะครับของใช้จากวัสดุเหลือใช้ได้นั่นเอง ถ้าเราผลิตขึ้นมาเพื่อจำหน่ายล่ะคืออะไรนะครับจะเป็นลวดลายเป็นนกยูงเป็นลวดลายเป็นดอกไม้เป็นลวดลายอะไรก็แล้วแต่นะครับเนี่ยนะครับเพราะว่าในการจำหน่ายที่ไหนเขาก็สามารถเอาไม้ไผ่มาประดิษฐ์เป็น
ครับหลังจากที่เราได้ทำการสังเกตการเรียนการสอนนะครับ ในรายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะครับ เรื่องการประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่นของคุณครูสิริชัยภูพวกนะครับ สิ่งที่เราได้ก็จะมีดังนี้เลยนะครับผมเป้าหมายการเรียนรู้นะครับ เป้าหมายการเรียนรู้นะครับ ข้อ 1 ก็คือ ให้นักเรียนได้รู้จักกับหลักการจัดการกับงานประดิษฐ์ของตนเองนะครับ ข้อ2นะครับให้นักเรียนรู้ถึงความสำคัญของบรรจุภัณฑ์ที่สร้างจากวัสดุเหลือใช้ตามธรรมชาติในท้องถิ่นนะครับ ต่อมานะครับผมจะเป็นวิธีการสอนหรือว่าขั้นตอนในการสอนนั่นเองนะครับ วิธีหรือว่าขั้นตอนการสอนของคุณครูสิริชัยภูพวกในที่นี้นะครับผมคุณครูจะใช้สื่อในการเรียนการสอนนะครับ ก็คือจะเป็นสื่อ PowerPoint นะครับผมที่จะนำขึ้นไปแสดงบนหน้าชั้นเรียนนะครับ แล้วก็สอนนักเรียนตามเนื้อหาที่คุณครูเตรียมมาเลยนะครับ ต่อมานะครับผมผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียนนะครับ ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียนก็จะมี 2 ข้อหลักๆ ดังนี้เลยนะครับ ข้อ1นะครับผมให้นักเรียนสามารถจัดการกับงานประดิษฐ์ของตนเองได้ ข้อ2นะครับผมให้นักเรียนสามารถสร้างบรรจุภัณฑ์จากวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่นของตัวเองได้ครับ
คือบ่าย 2:30ถึงบ่าย 3:30เนี่ย จะเป็นห้องม.2 ม.2ก็เด็กก็เหมือนกัน ก็จะลักษณะคล้ายๆกัน ทำแผน111หรือว่า123เนี่ยต้องไปถามแกก่อน ว่า ถ้าทำเป็น123ก็คือก็ต้องทำเนื้อหาที่ต่อจากที่ผมเอามาเนี่ย เป็นเนื้อหา จริงๆจริงๆเนื้อหาตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเนื้อหาที่ใช้2 ชั่วโมง แต่ที่ เมื่อกี้ที่สอนบีบมาเป็น1 ชั่วโมงเพราะว่าคงเป็นการ พลิกแพลงของการจัดการการเรียนรู้เรา ไม่ใช่ว่าเราจะเขียนแผนมา ว่า1 ชั่วโมงคือ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ให้นักเรียนทำข้อสอบก่อนเรียนไป ก็ตรวจคะแนนไปแล้วก็ สัปดาห์หน้า ก็จะมาสอบหลังเรียนแบบนี้นะก็คือเหมือนกับที่บอกว่า จะไม่ได้ให้นักเรียนเรียนเก่งทุกคนแล้วก็ไม่ได้ให้นักเรียนได้เท่ากันทุกคน แต่ว่าถ้านักเรียนจับประเด็นได้เขาก็สามารถที่จะโดดเด่นภายในตัวเขาได้